คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้โอ้ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย คือหวนมาแผ่นดิน
เราเต้นเลิศเลยลูก เปเปอร์อย่างนี้
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งให้มันแตกเป็นหน่วยตกอุ้ยอุ้ยให้มันปุยเป็นหวีโอ้ฮะโอ้ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงมันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮาก็ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาหมดน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาเราไม่ต้องสักทีโอ้
แตกเลยมาแล้ว
ก็จังว่าสาวสักหน่อยสงกรานต์ได้ละคอยเจ้าบ่ตาวคิดฮอดเด้จนหัวใจปวดร้าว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 รักว่าเจ้าไปอยู่ไสแห่บั้งไฟด้วยกันที่กอดอายยังห้ำฮอนน้ำเจ้าเด้ออายยังห้ำฮอนคิดถึงเจ้า คิดถึงเจ้า
เบียร์มาร้องเพลงลูกเบียร์
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจหายเหนื่อย
หาย
ที่หวนมาแผ่นดินอีสาน
จับมือหน่อยจับมือหน่อย
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตก
กอดกอดฟ้า
คอยฝนมันตกตกแห้งแห้ง
แล้ววันนี้
ตกแห้ง
ให้เป็นวีโอ้ ใจเย็นใจเย็น
บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงถ้ามันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามาต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาวันกันสักครั้งกลับคืนมาลงไม่ต้องสักทีโอ้
โอ้
รอจังหวะนี้แหละ
เร็วเพลงอะไรอีเอ็มจัดเพลงมาอีเอ็มจัดเพลงหน่อย จัดเพลงหน่อยจัดเพลงหน่อย ขอให้ตาเอฟเป็นยังไงบ้าง
ขอให้ตาเอฟร่ำรวยและ
เอาเสียงลงเลยลูก อีเอ็มอวยพรด้วยอีเอ็มอวยพรด้วยลูก
อยู่กับหนูไปนานๆ
เปเปอร์อวยพรให้ตาเอฟหน่อยลูก
ขอให้
อวยพรก่อน
เปเปอร์ไปเลยนะเป็นพี่แมนเปิดเพลงสปิเดอร์แมน
ไปขึ้น
เราไม่เป็นเร็ว
ปูไปยืนข้างหลังเนี่ย
เอามานี่อ่ะ We will
ไปยืนข้างหลัง
we free
โอ้เปเปอร์เต้นเลย
We will far to see.
โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยแบบรอ
ไป
บอลมดอก
วันซูเลย เออเออ ไอ้เอ็มอะเอาไม้นี่
เอาซ่อนก่อนบ่เคยทายเลยท่านดอก
โฮ My own sister It's my own sister. Help me to the side. Help me make you
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
birthday to you.
ยิ้มเนี่ย Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to ปู่เอฟสุขภาพดีแข็งแรงนะคะคุณปู่
To โอ
เอ้ 67ยังแจ๋วจ้า
คุณย ยังซูมเค้ก
หมดแล้ว
ถ่ายรวมถ่ายรวมอ๋อ
เอาผู้ดัง
ไม่ดัง ไป
สุขสันต์วันเกิดนะคะตาเอฟขอให้สุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่น้ำลูกน้ำหลาน เป็นลมโพ่ลมแทรกให้ลูกหลานเด้อ
จ้าแม่
นะคะ
จ้าแม่พ่อ
ตลอดปีและตลอดไปนะ
ทุกวันเลยค่ะ
ให้แม่เมาไว้พ่อเนี่ยแม่เมา
แม่เอ๊ะ
ไว้อีกไว้เสยไหมให้แม่เอพ่อไว้พ่อเนี่ยแล้วจะได้เบา
มวยพ่อได้มดดำ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
มดดำ
รวยครับ
คุณมดด
สุขภาพแข็งแรงอายุ ยืนยาวยืนยาว แข็งแรงแข็งแรง
อายุยืนยาวยืนยาวคืออะไรวะ
หมดแล้ว ขอแต่สุขภาพแข็งแรง
จะไปจะอวยพรให้คุณตา
เอ็ม
เรียกไว้พ่อลูก
จริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแวะไปเมืองชน เมื่อวานแวะไปเมืองชนสาวสาวหนองมนถามว่าคนใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวผมคนเดียวหล่อจริงนะเนี่ย เมื่อวานแวะไประยอง
มีเต้นเพื่อนเนาะ
เมื่อวานแวะไประยองสาวสาว
เต้นไม่มีเอิญเอ้ยเบม
เอ็มเอาเก้าอี้ขึ้นลูก
เหมือนฮี
คอยนะเดี๋ยวหนูเองนะลูก
เหมือนฮีเหมือนคนระยองฮี
เอ็ม เอ็มมานี่ มานี่เวทีมันอยู่นี่เวทีมันอยู่นี่ เอ็มคนมาก คนมากเลย ที่โก้เลยนะ